สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆเด้อจ้า มื้อนี้แม่นางใหญ่ก็เข้าครัวคือเก่าเนาะจ้ะ ช่วงย่ามานี่สิ อั่น อั่น มีคลิปกินตลอดอยู่เนาะ เพราะว่ามีหมู่มีย่ากินเป็นหมู่แหน่เนาะ มื้อนี้ก็สิแกงผักที่เก็บเอามาในสวนนั่นแหละพี่น้อง แกงผักใส่ซี้น ซี้นหมู สู่ย่ากินแล้วก็มีปิ้งซี้นแหน่เนาะ นี่เราก็มาตำข้าวเบื่อกัน อ่า ตำ อ่า เฮ็ดตามข้าวเบื่อเนาะ แต่ว่าเป็นอันข้าวคั่วเด้อจ้ะพี่น้อง เอาใส่มันจั่งสิ มันจั่งหอมเนาะ เฮ็ดตามสูตรย่าที่เพิ่นเคย เคยแกงให้กินเนาะ ปกติแล้วเขาเจ้าสิใส่ อ่า ใส่ข้าวเบื่อพี่น้อง เพื่อให้น้ำมันข้น แต่ว่าย่าเพิ่นพาเฮ็ดแล้วสิใส่ข้าวคั่วนี่พี่น้องเอ้ย มันสิหอมต่างกันเด้อ ต่อมาก็สิเอาข้าวไหม้ใส่เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่ว ข้าวคั่วหรือข้าวไหม้ บางคนก็เอิ้นข้าวไหม้ บางคนก็เอิ้นข้าวคั่วเด้อจ้ะพี่น้อง เอาใส่ก่อน อืม ซี้นน่ะใส่แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย หอมอีหลี สิเอาผักใส่แล้วเด้อ แกงผักสดๆเลยพี่น้องเอ้ย ผักเอามาแต่นานนั่นแหละ สุกแล้วพี่น้อง เอาผักขะแยงที่อั่นเก็บมาแล้วก็ตากไว้ให้แห้งเลยใส่นี่พี่น้องเอ้ย หอม ผักขะแยงที่เก็บแล้วก็มาตากไว้นี่ สบายเฮา ยามนี้แล้วมันแห้งหมดแล้วผักขะแยงมันตายหมดแล้วพี่น้อง แล้วแล้วเด้อของกินสองแม่ลูกมื้อนี้ มีปิ้งซี้น มีแจ่ว มีแกงซี้นใส่ผักเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินข้าวนำสองแม่ลูกเด้อ สาธุได้กินข้าว มากินข้าวนำสองแม่ลูกเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ลูกๆก็ไปโรงเรียนเบิดแหละ ยังสองแม่ลูกอยู่เรือน ตัวนี้อันนี้ อันนี้โพ
อืมได้
เดี๋ยวเฮ็ดแหมโพดเฮ็ด
อ่า เดี๋ยวโคตรที่มามันยังแดง
อืม แดงบ่ดูสีมันนั่นน่ะ
อืม
เห็นได้บ่บัดนี้
ได้
มันอันนี้โพด
อืม
อืม อืม <laughs> มันเริ่มมากินข้าวนำกันเด้อ แกงผักเลยค่ะแซ่บแล้วเนี่ย
หักใส่ฝาใส่สี
อืม สดน้ำไม่ได้นัวนัวเลยค่ะ แมวแมวอยู่หันนะ
อ้าวไม่ได้กินมั้ย
อืม
อ๋อบอกแม่ไม่กินได้ตายเด้อ
อืม
ปลามาเนอะ นี่กินข้าวกินกับข้าวเดือนเนาะ
อืม
กินอย่างนี้
แมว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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาพี่เด้อมาเอาข่าวพี่เด้อ
เอามา อ้าว
ยาบอกป่าให้
อืม
กินบ่
เออ ป่าแล้วไม่เป็นนะ ไม่ได้กินเท่าป่าได้ตายปะนี้
อืม
ตายปะนี้เขาก็ไม่กินใช่
เออ เกาบ่กินกินต่อป่า
นี่เป็นเป่า
ผักกระแห้งเฮา ไปเก็บเอาแล้วมาตากให้ไว้นี่
อืม
เป็นยอดไหม
เป็น
อืม
อืมได้กินได้ กินเท่าป่าได้ จะอมตะกลาด
อืม
เราจะอมตะกลาด
คนไทยบ่
อืม
แหมโพดจะเป็นอันแข็งสิ
อืมตามพอกันแข็ง แม่ว่าจะมีข้าว
อืม
กินกับอาหาร
ย่างนะ ก็มันหยาบเนอะ
เราไม่น้ำบ่
ฮะ
เออ เอามาหาน้ำบ่
ไป
อืม
เดี๋ยวจีครับกัน มันใช้สายไฟวงหัวเสียบปลั๊กเสียบนี่มากเนาะ ก็เป็นน้ำใดบ่เนาะหรืออะไรเนาะ พักบริตัด คือเห็นพ่อไอ้นางเรากิน อ่าผักซี่แกงใส่ไข่
อืม หมด
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวน้ำซ้อมให้ลูกเด้อ
แซ่บหลาย เมื่อบ่มื้อนี้ให้ตัว อืม
มันอยากกินจะ สินจะป่ามันปะ ต้องเอาตัวนี้ออกใช่ไหม ยันแอลแล้วกินข้าวแล้วแอล อืม อืม ยาวโหดเนาะ คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องลาป้าลาลูกไปก่อนเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจะได้ก็ ขอบมุกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ <laughs> ลูกไผ่นบยากันนบลูกไผ่เอามือลงก็เอาลงน้ำยา <laughs> โอ้ยตลกแต่พี่น้องเอ้ย